เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Fishing Planet นะครับแล้วก็อยู่กับภารกิจ ฮาโลวีน สองพันยี่สิบสี่ ต่อนะครับภารกิจนี้มีชื่อว่า Peruvian นะ Peruvian Mystery นะครับ Phantom Long Canoe รับภารกิจไปนะครับแน่นอนทุกภารกิจนะครับจะต้องเริ่มจากที่เข้าไปอ่าน Special Diary นะครับแต่ผมอ่านไปแล้วนะอันนี้กดไปโดน Special Diary มันก็เลยอ่านให้เรียบร้อยนะครับได้เบาะแสมาเรียบร้อยแล้วก็เขาให้ไปที่มากุมากุเล็กนะครับบอกเลเวลห้าสิบแปดแล้วก็น่าจะไปเอาอะไรสักอย่างนะครับที่เรือแคนูลำยาวๆนะครับน่าจะเป็นเรือนี้แหละเรือในรูปนี่แหละแล้วก็ให้ตกจากุนด้ากับการใช้เหยื่ออาราคูมินาวนะครับเป็นอาราคูมินาวของอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับแล้วก็ตกเบียร่าด้วยอาราคูมินาวทั้งหมดเลยสามอย่างนะครับพายาร่าด้วยนะครับเราก็จะได้มาเป็นนี่ซิลิโคนนิ้วมือนะครับมันเป็นเหยื่อยางนะ เจ็ดจุดห้า เซนสี color เป็น bloody นะครับโอเคเจอกันในบ่อครับผมอ่ะเข้ามาในบ่อแล้วนะครับเดี๋ยวลองหมุนอันนี้ก่อนมัน cooldown เสร็จหรือยัง อ่ะได้แมงวัน ประเด็นคือมันได้หนึ่งตัวด้วยนะทุกคนมันไม่ใช่ได้ได้หนึ่งกองนะหนึ่งกองที่ขายในร้านค้าก็คือหกชิ้นนะครับประเด็นคือเรืออยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเราน่าจะต้องขี่เรือหาก่อนครับว่าเรือแคนูอยู่ไหนเอ่ย มองด้วยตามองไม่เห็นนะ เดี๋ยวขี่เรือหาแล้วกันครับ ไม่รู้อยู่ไหนเหมือนกัน นู่นปะ ใช่ปะน่ะ ใช่ดิ อ๋ออยู่วาร์ปนู้นครับวาร์ปบนซ้ายถูกปะวะ หรือเรือธรรมดา เฮ้ยนี่มันเรือธรรมดาเนี่ยเรือเรือแคนูแบบนี้แหละครับ จริงๆมันเป็นเหมือนเรือโดยสารน่ะ แถวนี้ไม่มี น่าจะอยู่ฝั่งขวาของจุดเช่าเรือแหละถ้างั้นอะหรืออยู่ในซอกหรือเปล่ามีสิทธิ์เป็นไปได้ทั้งหมด ขี่หาก่อนแล้วกันถ้าเราเปลี่ยนเป็นกลางคืนมันจะมองง่ายกว่าไหมเนี่ย หรืออาจจะอยู่ในซอกก็ได้ทุกคนเดี๋ยวเข้าซอกไป ข้างนอกไม่มีอ่ะมันต้องอยู่ในซอกแน่ทั้งนั้นอ่ะ โอ้ยโอ้ย วันนี้มีเสียงซาวอยู่ในนี้ อ่าได้ยินเสียง sound effect อยู่ในนี้ครับนี่ไงเจอแล้ว ประเด็นคือมันต้องเป็นกลางคืนปะ ปรับเวลาก่อน โอเคเป็นกลางคืนแล้วเสร็จเลยนะครับ แล้วก็ให้ตกเลยตามนี้ เอาล่ะทุกคนหลังจากที่เราไปหาเรือมาเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับมาที่จุดเช่าเรือแล้วก็เริ่มขี่ใหม่นะครับผมเพราะมันขี่ออกจากซอกยากมากแล้วคราวนี้เราจะไปหาจากุนด้า กับเบียร่าก่อนส่วนพายาร่านะมันตัวใหญ่หน่อยนะครับ ผมจะใช้เบ็ดทุ่นคันเดียวในการตกนะอาจจะช้าหน่อยแต่ผมจะเอาชัวร์นะครับเดี๋ยวผมจะไปหยอดทีละไม้นะครับผมจะอาศัยการตกกลางวันเนี่ยแหละเป็นตัวช่วยให้ผมประหยัดเพราะว่าเหยื่อแพงมาก ชุดละสิบสามเหรียญเลย ฉะนั้นแล้วผมหยอดอ่ะผมหยอดไปเนี่ยผมจะดูด้วยว่าปลาตัวไหนมากินถ้าปลาไม่ถูกตัวมากินนี่ผมจะไม่ยอมให้มันกินนะครับ เพื่อความประหยัดเหยื่อเพราะผมซื้อมาหกสิบห้าเหรียญทองได้แค่สิบห้าตัวเท่านั้น อ่ะตรงนี้เป็นเบียร่าที่ผมเคยได้นะครับแล้วจากุนด้าก็อยู่ที่เดียวกันนี่แหละส่วนข้างหลังตรงนี้เป็นพายาร่านะ unique พายาร่าสิบเอ็ดโล นี่ก็ unique พายาร่านะครับนี่ก็ unique พายาร่าเหมือนกัน ตรงนี้เป็นเบียร่าเบียร่าจะตัวหน้าตาคล้ายพายาร่านั่นแหละแต่ตัวเล็กกว่า ผมก็เลยใช้คันทุ่นเป็นเบ็ดเบอร์หนึ่ง มันเป็นอะไรเนี่ยมันร้องอะไรเนี่ยเซ็นเซอร์เรือมันร้องอะไรอ่ะเดี๋ยวผมจะหยอดหลุมนี้เหมือนกันคราวนี้ก็เราจะพยายามเพ่งจิตนะครับผม พยายามเชื่อมจิตเข้าไปมองดูว่าปลาที่จะกินคือปลาอะไรถ้าไม่ใช่นะครับเราจะไม่ให้มันกินเด็ดขาด อันนี้เป็นเบียร่าครับถูกแล้วครับ เบียร่ากำลังกินอยู่ถ้าดึงเรายกเลยใช่แน่ หรืออาจจะมองผิดก็ได้นะแต่มันตัวสีขาวตัวเล็กๆอะ ผมว่าใช่ นี่แหละดึงละเอาหลุด อุ้ยนี่มัน red tail barracuda นี่หว่ามันตัวมันตัวเหมือนกันอะเอาแล้วเสียเหยื่อไปหนึ่งตัวครับทุกคน นี่ไงจากุนด้าเอออันนี้ใช่แน่ นี่จากุนด้า จากุนด้าเหมือนปลาช่อนตัวเล็กๆสีเขียวๆอ่านี่คือจากุนด้านะครับทุกคน ดูดิทำแบบนี้มันจะประหยัดได้ไหม สิบห้าตัวจะพอไหม เฮ้ยนี่นี่นี่อันนี้เบียร่าแน่นอนเห็นปากมัน เบียร่าเบียร่าตัวนี้เบียร่า ดึง ดึง ดึงดึงแล้วจ้า ปากแทบฉีก นี่ไงเบียร่าเป็นไงลำบากแต่ปลอดภัย มองไม่เห็นตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยจากุนด้าวะ เย้ ตัวสี่ขีดเอง เกือบว่าวเมื่อกี้มองไม่ชัด เฮ้ยเบียร่าเบียร่า เบียร่าเบียร่าเบียร่า ไปแล้ว เย้ สามขีด เฮ้ยเบียร่าเบียร่าเบียร่า เบียร่าเบียร่า เห็นกันหรือเปล่าไม่รู้นะทุกคน ลากเข้าป่าไปแล้วกินนะต้องกินนะ ลากขนาดนั้นต้องกินแล้วนะ ครบเลยนะตัวเนี้ย สวย เย้ เบลล่าครบแล้วครับเหลือจากุนด้าแค่สองตัว นี่ไงล่ะ แม่นๆทุกคนประหยัดประหยัดเลย ก็แค่ตั้งใจหน่อย มาแล้ว ดูมันเอาหัวโขกเหยื่อ มาแล้วนี่ไงล่ะ เย้ ห้าขีดอาเสร็จแล้วเบียร่ากับจากุนด้านะครับ เหลือแค่พายาร่า สองตัวเท่านั้น แถมยังเหลือเหยื่ออีกตั้งหกชิ้นนะครับ นี่ไง ถูกตัว ใช่แน่ ตัวขาวๆ ใหญ่ๆ สองสามโลก็เอา นี่ไงล่ะ นี่แหละครับที่รออยู่พายาร่า เมื่อกี้ไปพลาดให้ปิรันย่าไปตัวหนึ่ง มาแล้วทุกคน เมื่อกี้พลาดไปให้ปิรันย่าอีกตัวหนึ่ง ตัวขาวโบ๊ะตัวเบลเริ่ม นี่แหละที่เรารอคอย เย้ สามโลนะครับ พายาร่า อ่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเขาให้อ่าเปลี่ยนเป็นกลางคืนใช่ไหม สิบห้าชิ้นนะครับเหยื่อ ใช้วิธีนี้สิบห้าชิ้น เหลือหนึ่งชิ้นนะครับ สิบห้าชิ้นก็หกสิบห้าเหรียญทองนะครับ อันนี้เขาบอกจุดด้วยนะครับ น่าจะเป็นจุดเช่าเรือใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวเราวาร์ปกลับจุดเช่าเรือเลยครับ เอ้ยไม่ใช่จุดเช่าเรือดิ ข้างบนนี้นะครับ อ่าเราวาร์ปมาตรงนี้ก็ได้ ได้เหยื่อเลย อ่าบอสมาแล้ว บอสคือปลาพยาล่านะ Peruvian Mystery Vampire Biara อ๋อเบียร่านึกว่าพายาล่า หน้ามันคล้ายๆกันเลยทุกคน ปั๊บ อ๋อเขาให้ตกสามตัวเขาใช้ silicone finger นะ นิ้วยาง นิ้วยาง ต้องใช้คันเหยื่อปลอมแล้วล่ะ อุ้ยคันเหยื่อปลอมไม่ได้เอามา ต้องใช้คันทะเลแล้วนะเนี่ย คันทะเลจะตีไปปะวะ เราไม่รู้ว่ามันกี่โลอีกอะประเด็นอะใส่ jig head สักกี่กรัมเดียว อ่ะสี่สิบสองกรัมเบอร์สี่อะ แล้วก็ใส่นิ้ว นิ้วอยู่ไหน นี่ไงนิ้ว ใส่นิ้วมือเข้าไป อ่า แล้วก็ตกมันสามตัว แวมไพร์อ๋อเขาไม่มีจุดแนะนำด้วยทุกคน แต่คือน้องกระโดดอยู่หลายที่มากเลยอะ ตรงที่มันจะเป็นหมอกสีแดงๆอะ อ่านี่ไง ตรงหมอกแดงๆทุกคน มันมีเหมือนแอบแอบมีหมอกแดงๆอยู่ เอ้ยมาแล้วกินจ่อๆเลย กินจ่อๆเลยอุ้ยสี่สิบหกโลอยู่นะ หลายกาด เดี๋ยวเก็บไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูตัวสุดท้ายแล้วกันทุกคน ไปตรงนู้นไปตรงนู้น เอาเราได้แล้วหมอกมันหายไหมอะ เอาหมอกมันก็ยังอยู่เนี่ย มันมีหลายจุดเลยอะ ที่มันขึ้นอะ แวมไพร์เบียร่า หลายกาด อุ้ย แหม มาแล้ว ตัวที่สองทุกคน มาดิ สี่สิบโลปะทะคันทะเลก็มาดิ สี่สิบโลเจอกับคันทะเลอ่ะ สี่สิบโลเจอกับคันทะเลอะครับ มาดิมาดิ ไม่ได้ตั้งใจเอามาหรอกนะลืมว่า ลืมพกคันเหยียบปลอมมาเฉยๆ แหมเขาก็สู้อยู่นะ อุ้ยห้าสิบโลเลยตัวนี้ เอาเลือก ตัวหนึ่ง เฮ้ยหมอกมันไม่หายมาตีที่เดิมได้ปะเนี่ย ผมคิดว่าตีได้แหละ มาแล้วตัวสุดท้ายทุกคน ตีจุดเดิมก็กินนะทีแรกนึกว่าจะไม่กิน แวมไพร์เบียร่าตัวสุดท้ายที่เราตามหา นะครับถ้าเสร็จจากนี้ก็น่าจะแค่เข้าไปในในซอกใช่ไหมแล้วก็กลับไปที่เรือ แย่ ห้าสิบสองโลใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลย เดี๋ยวมาดูหน้าน้องเต็มๆหน่อย เชฟ เอาเรื่อง โอเคเรียบร้อยนะครับสามตัว เดี๋ยวเราจะไปเข้าไปในซอกกัน กลับไปที่เรือ แพนทอมลองแคนู ไปถึงเรือก็น่าจะเสร็จเลยปะ เย่ เสร็จแล้วทุกคน เรียบร้อยนะครับผม Peruvian Mystery Vampire Biara นะครับ เอาละทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี ต่อไปแล้วกันครับ บ๊ายบาย